ขอให้ทุกคน ยอดขายก็ทะลุ เป้าปังๆกันครับผมขายดีๆกันเพื่อ คนจะได้มี กำลังที่จะสู้กันต่อไปในปีหน้าครับผมขอให้ Lazada เป็นคู่ค้าที่ดีแล้วก็ทางคู่ค้าก็ยินดีให้ความร่วมมือกับ Lazada ตลอดไปครับ
นะครับจากร้าน Lazy T-shirt นะครับก็ วันนี้ก็ดีใจมากที่ทาง Lazada ครับมาดูแลผู้ขายด้วยเนาะดูแล consumer เอง แล้วก็มีทั้ง partner ที่เป็นร้านค้าเองอย่างเงี้ยก็ดูแลทั้งสองฝ่ายทั้งผมก็happy ครับและก็ขอสวัสดีปีใหม่อ่าเพื่อนๆผู้ขายแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไปถึงทีมงาน Lazada ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับแคมเปญนี้
ร้านทอยโทเปีย หลักๆเลยประทับใจเรื่องการขนส่งเลยอะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์มออนไลน์ก็มีเยอะเนาะ แต่เรื่องการขนส่งของ Lazada เนี่ยถือว่าทำแบบได้สะดวกแล้วก็ง่ายมากๆ คือทั้งแบบราคาก็จะต่ำกว่าท้องตลาดทั่วไป แล้วก็สามารถส่งสินค้าตัวใหญ่ได้ มันช่วยเปิดช่องทางใหม่ๆขึ้น เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยรู้ว่ามีของพวกนี้ขายอยู่ ตอนนี้เขาก็สามารถซื้อสินค้าออนไลน์ได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องเข้ามาถึงกรุงเทพก็ได้สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ท่านแบบเดินทางปลอดภัยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วย ถ้าเกิดแบบไม่อยากไปที่ไหนก็มาช็อปผ่าน Lazada ออนไลน์ได้ดีกว่าผมปลอดภัยด้วย
ค่ะ Lazada เนื่องจากเป็นต้องเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่มีความน่าเชื่อถือ ดังนั้นพอเราเป็นแบรนด์น้องใหม่เวลาลูกค้าจะมาซื้อถ้าซื้อตรงกับเราอ่ะเขาไม่มีความมั่นใจว่าโอนเงินแล้วจะได้ได้ของจริงไหม จุดเนี้ยก็เป็นจุดที่ Lazada ช่วยแก้ไขให้ได้ก็คือ ถ้าซื้อผ่าน Lazada ลูกค้าเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อถือว่าได้รับของจริง การที่เวลา Lazada ทำแคมเปญที่เป็น mega campaign Double Date หรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้traffic เนี่ยที่เข้ามาในร้านน่ะเพิ่มสูงขึ้นหลายเท่าทำให้เราเกิดโอกาสในการขายเยอะขึ้น อีกทั้ง Key Account เนี่ยช่วยแนะนำว่าเราควรจะต้องไปโฆษณา หรือทำอะไรตกแต่งหน้าร้านยังไงทำให้เรามียอดขายเพิ่มขึ้นได้ ก็ในปีใหม่นี้นะคะ ขอขอบคุณมาก ๆ เลย Lazada ที่ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าเล็กคู่ค้าน้อย คู่ค้าใหญ่ Lazada ก็ support มาอย่างดีนะคะ ก็ขอให้พวกเราทั้งคู่นะคะ แล้วก็คู่ค้าทุกคนของ Lazada นะคะเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกันในปีใหม่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอ้ข้อดีเยอะมากเลยก็คือแบบดันยอดขายได้แบบเยอะมากๆค่ะ แล้วก็คือได้ลูกค้าใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆที่แบบลูกค้าจะเข้ามาหาเรา ขอให้ทางร้านค้าทุกร้านเลยนะคะ แล้วก็ Lazada ค้าขายดีๆค่ะ ยอดขายปังๆ สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆตลอดปี หกสิบสี่ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 คือตอนแรกเนี่ย ก่อนที่จะออกมาเปิดเต็มตัวก็กังวลแหละ แต่จนยอดมันโตโตมากขึ้นละ โตจนจะมีเซลล์เข้ามาดูแลนะอะไรเงี้ย มั่นใจได้ ก็เลยออกมาเปิดเต็มตัว ที่ income ที่มันเข้ามามันก็โตขึ้นเรื่อยๆ ร้านมันก็เติบโตเห็นได้ชัด แล้วก็ Lazada ก็เติบโตไปด้วย ก็อวยพรให้ seller ท่านอื่น แล้วก็ Lazada นะครับ ก็โตวันโตคืนขึ้นนะครับ ก็ขอให้ร้านโตขึ้น แล้วก็ได้ยอดขายที่ปังๆมากขึ้นนะครับ